คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้าน นี่เลยโครงการ Lio ชลบุรีอมตะ สอง บ้านฟังก์ชันครบ ทำเลดี จะมีอะไรบ้างตามมาดูเลยครับ เปิดเข้ามาด้านหน้านะครับ ก็จะเจอกับมุม living area ขนาดใหญ่กว้างๆแบบนี้เลย วางโซฟา โต๊ะ เก้าอี้ ได้สบายๆเลยครับ ถัดไปก็จะเป็นมุมรับประทานอาหาร อ่า วางโต๊ะรับประทานอาหารใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้ได้เลย จะปรับเป็น หก หรือ แปด ที่นั่งก็ได้นะครับ ข้างๆนี้ทางโครงการทำครัวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เราสามารถทำตามแบบนี้ได้เลย ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ เขาก็ให้มาครบครัน ไม่ว่าจะเป็นฝักบัว อ่างล้างมือ กระจก และโถสุขภัณฑ์ต่างๆ เราสามารถมาอาบน้ำด้านล่างได้ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านแบบนี้นะครับ เขาจะมีห้องอเนกประสงค์ด้านหน้า เราสามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องอ่านหนังสือ หรือว่าห้องทำงานก็ได้เช่นกันครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เขาให้มาเนี่ยกว้างมากๆ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนกันครับว่าด้านบนจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาดูที่ห้องแรกนะครับ ห้อง Master Bedroom กว้างมาก ดูสิ เราสามารถบิวตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะ สาวๆคนไหนที่มีเสื้อผ้าเยอะเนี่ยต้องชอบมุมนี้เป็นพิเศษแน่นอน นี่ขนาดเขาวางตู้เสื้อผ้าสี่บานแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย ยังมีพื้นที่เหลือที่จะวางโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าทำเป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้เช่นกันครับ ห้องนี้นะครับเขาก็จะมีหน้าต่างอยู่บริเวณด้านหน้าของห้องจำนวนสองบาน รับแสงธรรมชาติทำให้ห้องดูปลอดโปร่งโล่งสบายมากๆ การวางเตียงนะครับ สามารถวางเตียงได้ หก ฟุต king size ได้สบายๆ มาดูห้องนอน สอง ห้องนอน สาม กันบ้างครับ ขนาดที่เขาให้มาเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะอ่านหนังสือได้เช่นกันครับ อีกห้องนึงก็จะขนาดคล้ายๆกันครับผม เราสามารถวางเตียง สามจุดห้า ได้เหมือนกัน หรือใครที่ไม่ได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอน ก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นห้องอ่านหนังสือ ห้องดูหนัง หรือห้องออกกำลังกายก็ได้เช่นกันครับ ชั้นสอง ทางโครงการก็ให้ห้องน้ำมาอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องน้ำส่วนรวมที่สามารถใช้ได้ในอยู่ที่บริเวณกลางบ้านครับ สำหรับโครงการ Lio ชลบุรีอมตะ สอง จะมาในราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท สำหรับใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมฟังก์ชันครบ ใจกลางอมตะเดินทางสะดวกต้องที่นี่เลยครับ